คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ต้องนี่เลย OverTopup ฮะ ร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมาย แอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ อี เอ เอฟ ซี ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้ม หากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับ FC ยี่สิบห้า บริการเติม FC Point ก็มาแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพวกผมอะ SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ และคุณกำลังอยู่กับเกม UFL Demo นั่นเองนะครับผม ซึ่งเกมนี้ครับผมเขาบอกว่าเป็นเกมที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมทุ่มเงินกว่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านบาทนะครับผมในการพัฒนาเลยนะเกมนี้นะครับ ซึ่งทาง Steam ก็ปล่อย demo มาให้เราได้ทดลองเล่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ไหนๆแล้วก็มาลองเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกันครับว่า gameplay เป็นยังไงครับไปเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับผมพอเข้ามาแล้วนะครับก็จะให้เราว่าตั้งชื่อ club name นั่นเองนะครับผมก็จะตั้งชื่อเป็น Sacrifice FC นั่นเองครับโอ้โหเป็นนะฮะ Sacrifice Football Club แล้วก็เป็น เอส เอฟ ซี ครับนี่แล้วก็ Confirm and Continue ครับแผนที่เราจะเล่นนะครับคุณผู้ชมแน่นอนครับแผนที่เราชอบใช้เป็นประจำมาสำหรับทันเซอร์ก็ สี่ สาม สาม นั่นเองครับโอเคครับแล้วก็ สี่ สาม สาม เสร็จแล้วก็ไปกันต่อครับแล้วก็นี่ฮะกัปตันครับผมจะเลือกใครเป็นกัปตันทีมนะครับก็ตอนนี้นะครับเกมนี้ก็จะยังเรื่องของลิขสิทธิ์ก็จะยังน้อยนะคุณผู้ชมครับก็กัปตันเอาใครดีวะเอาละครับในเมื่อมาแบบนี้แล้วก็แน่นอนครับผมเอาฮาแลนด์เป็นกัปตันไปเลยแล้วกันนะจบๆไม่มีโรนัลโดไหนล่ะไม่มีโถ่เอ้ยกันก็เอาฮาแลนด์แล้วกันนะไปเอาละครับนี่ฮะแล้วพอมาปุ๊บก็ โอ้โหที่เหลือก็ใครก็ไม่รู้ <laughs> เหลือเชื่อมีเอ้ยมีลอสบาร์คลีย์ด้วยว่ะเอาว่ะแล้วก็มีเคอร์ติสโจนครับแบ็คขวาเป็นคอนเนอร์แบดลี่ด้วยเอาเรื่องเอาเรื่องโอเคเอาละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เรานะครับผมได้สร้างตัวสร้างทีมมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะเข้ามาถึงหน้านี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาปรับ option กันสักหน่อยแล้วกันนะครับขอดู option เกมหน่อยว่าอะไรยังไงนะครับผมในส่วนของอ่าตรงนี้ผมก็จะปรับเป็น alternate เหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่าน่าจะคล้ายๆกับ FC ยี่สิบห้า นะครับในส่วนของ alternate นะครับก็คือยิงเหมือนยิงเหมือนพวก eFootball นั่นเองครับกดปุ่มสี่เหลี่ยมเนาะและในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกนะครับผมก็มีแค่นี้ครับคุณผู้ชมฮะปรับเป็น full screen หรือเปล่านะครับผมแล้วก็ full screen resolution แล้วก็ quality preset ครับมีแค่นี้เลยครับคุณผู้ชมฮะไม่มีการตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมแล้วก็พวกตั้งค่าแบบ V-Sync อะไรเงี้ยความลื่นความอะไรก็ไม่มีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปิด License Music ด้วยนะครับใครที่ทำคลิปก็อย่าลืมปิดด้วยนะครับไม่งั้นก็ติดลิขสิทธิ์ยับเลยนะฮะก็ตรงนี้ก็โอเคครับคาเมล่ามีในส่วนของมุมกล้องด้วยนะครับมีหลายๆแบบว่า isometric ครับ broadcast เอาไม่แบบโอ้โหบอกว่าเยอะมีอยู่แค่นี้ก็อย่างว่าแล้ว demo มีแค่นี้นะครับโอเคโอ้คุณผู้ชมและอันนี้นะครับผมเราสามารถซื้อนักเตะเข้าทีมเราได้นะครับโอ้โหดูดิครับแฮร์รี่คงแฮร์รี่เคนเอยอะไรเอยดูราคาเดี๋ยวผมโอ้โหเอ็มบัปเป้อย่างงี้ราคาแม่งโคตรเดือดเลยฮะเอาตังค์ที่ไหนซื้อครับคือคำถามเลยแล้วก็จะมีการยืมตัวได้ด้วยนะครับผมโดยใช้เงิน ซี พี นั่นเองนะครับผมยืมตัวมาเล่นได้ครับแล้วก็ถ้าถ้า buy เลยก็คือราคานี่โอ้โหบอกเลยว่ามหาศาลครับผมแพงๆทั้งนั้นเลยครับก็วิธีการหาเงินก็น่าจะเป็นพวกลง rank ไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้และในส่วนของตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับก็จะมีในส่วนของเออเหมือนเป็น daily นะครับเป็น quest ให้เราทำนั่นเองนะครับผมซึ่ง quest นี่รายอาทิตย์นะครับถ้าเราทำได้ดูครับจะได้เงินหกร้อยล้านอะไรเงี้ยได้แพ็ก Team of the Week ด้วยนะครับ Team of the Month นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่า ต้องทำกันยับนะฮะพวก quest พวกอะไรนะครับผมต้องเอาเงินเนี่ยเอาเงินซื้อนักเตะนั่นเอง เอาละครับคุณผู้ชมไหนๆละเดี๋ยวผมจะมาเล่น rank ให้คุณผู้ชมดูเลยแล้วกันครับผมสักหนึ่งเกมแล้วครับผมว่าเป็นยังไงนะครับไป เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาฮะและนี่คือ gameplay ของ UFL นะครับ
Welcome everyone as we come live from this beautiful stadium.
ผม เอาละเสียงพากย์เสียง อะไรก็มีด้วยนะครับผม
A football pitch is sometimes referred to as the park.
แต่ก็ เรื่องของลิขสิทธิ์อาจจะยังไม่มีนะครับ
Well, today it actually is the park.
อ่าเพราะว่ามันเป็น ค่ายที่เพิ่งแบบว่าทำใหม่เลยนะครับอย่าง
<laughs> Yes, Pat.
น้อยก็นี่ฮะมี Adidas ด้วย
Petkus Park is a small ground that hosts top-level matches. These two teams are ready for it.
ไหลมาครับผม เออร์ลิบอลคาแลน เอาละครับแล้วจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็ยังงงๆอะยังงงๆจังหวะนี้ก็ทักทายหน่อยแล้วกันลูกนี้ก็โอ้โห ทักทายไปครับทักทายไปแล้วจังหวะนี้ได้ตบมาต่อใจฮาแลนด์ไม่ได้ครับผมบอลออกหลัง
They didn't waste any time and went straight on the attack.
ไป อ่าแล้วบอลจังหวะนี้เปิดทิ้งขึ้นมาต่อครับเราโขกมาได้ลูกนี้บอลมา
Pass finds him out on the right wing.
ถึงต่อจังหวะนี้สวยครับ แล้วก็แทงมาต่อจังหวะนี้โอ้โหติดแต่ยังได้อยู่ว่าเรามีความเร็วนี่ไงนักเตะเรามีความเร็วอยู่แล้วแล้วบอลอย่างนี้เอาไงเปิดไปต่อจะให้ฮาแลนด์ไม่ถึงฮาแลนด์ครับโอ้โห
Keeper catches it.
ไปให้ใครก็ไม่รู้ครับจังหวะนี้
No worries. The throw in.
นะครับบอลมาต่อจังหวะนี้โทมัสครับโทมัสจังหวะนี้เอาไงฮะดึงไปก่อน ดึงไปก่อนไหลมาต่อบอลมา
The defence can't switch off with the ball down.
ถึงจังหวะนี้ฮาแลนด์ยิงเลยแล้วกันลูกนี้ก็โอ้โหเรียบร้อยครับเข้าสังงานครับผมหนึ่งศูนย์ โอ้โห ได้เฉยหรือว่าฝั่งตรงข้ามเป็นบอทบ้างดูกากเหลือเกิน
And here's how.
นี่ครับบอลทีนี้จ่ายมาต่อครับผมบอลถึงฮาแลนด์แล้วก็ซัดเลยลูกนี้ครับโอ้โหคมๆ เอาละแล้วบอลทีนี้เอาไงแทงทะลุขึ้นมาเลยจังหวะนี้โอ้ยโดนเอาคืนไว้โดนแย่งคืนไว้
And he's left without the ball.
แล้วบอลนี้เรา เอาคืนได้ไหมได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าดีได้อยู่สวยครับแล้วก็สวนเลยครับไปฮะ
He can attack from the right flank.
แล้วบอล มาแล้วเจ้านี้เห็นฮาแลนด์อยู่ฮะเจ้านี้มาแล้วฮาแลนด์เอาไงฮะฮาแลนด์เจ้านี้ไงดึงดื้อมาก่อนดึงดื้อมาก่อนนี่มีช่องยิงเลยลูกนี้โอ้โห โอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่บอกเลยว่า เอ ไอ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ใช่คนจริงหรอก
Let's take another look at this goal.
นี่ครับจังหวะนี้ผมฮาแลนด์ดึง ดื้อมา หลบมาต่อจากนี้แล้วก็
He read that situation very well and made the most of it.
มีช่องก็ยิงไปเลยครับ โอ้โหใช่เลย FC ยี่สิบห้าชัดๆ จำแรงมา
Let's look at it from a different angle.
โอ้โหแต่ก็ใช้ได้นะภาพเอาเรื่องอยู่นะครับ
There, the away team restart the game.
บอลมาที่ Chaos Rider ครับผมจังหวะ นี้เราเข้าเลยครับนี่ไงแล้วก็เอาอีกแล้วครับ
Two goals adrift. The referee decides that's a foul.
จานมึงให้ใบเหลืองง่ายเกินไปหรือเปล่าวะ
He was never going to...
แล้วบอลจะนี้ลองแทงช่องดูครับโอ้โหแทงช่องไม่ดีเลยครับ มาลองดูอีกทีครับผมจังหวะนี้ แทงช่องทะลุขึ้นไปก็สวยครับและบอลมาแล้วจังหวะนี้แล้วก็เปิดมาต่อจังหวะนี้ฮาแลนด์จะยิงได้ไหมเอาจับอยู่แล้วยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ
Guedes.
เขาเรียกว่าบอลเข้าทาง แล้วฮาแลนด์ก็ผมซัดกี่ประตูแล้ววะเนี่ย
Great effort up front.
นี่ครับบอลจะนี้ผม เปิดมาแล้วบอล
Yes, we see from the replay what a committed attack it was.
มาเข้าทางฮาแลนด์จับแล้วก็วอล เล่เลยครับ อะไรวะน่ะ เอาละครับบอลมาต่อเจ้านี้ดึงมาต่อนี่ครับบอลมาต่อแล้วก็ไปนะครับบาร์คลีย์ครับแทงไปต่อบอลไปที่ฮาแลนด์อีกแล้วแล้วฮาแลนด์ลองยิงไกลดูแล้วกันลูกนี้ก็โอ้โหเซฟได้ครับอยากจะลอง
Erling Haaland.
test ซะหน่อยการยิงไกล มาแล้วฮาแลนด์เจ้านี้เอาไงฮะ skill หน่อย skill หน่อยแล้วมีความเร็วจะนี้ไปฮาแลนด์บอกกูไปอะพอฝั่งตรงข้ามเป็นแค่ bot ฝั่งตรงข้ามเป็นแค่ bot เจ้านี้เอาไงแล้วไงโอ้โหเร็วเกินฮาแลนด์เร็วชิบหายเลย
Classic maneuver. He misses nothing. Ravellette. The right wing gets the ball.
ครับบอลมาต่อนี้ ลองชิปลองยกอย่างนี้ได้ไหมเอ้ยยกได้ด้วยยกได้ด้วยยกได้ด้วย คนสร้างนี่เคย เล่นมาก่อนชัวร์เลยครับแล้วบอล
Very bad play there. He loses the ball.
มาต่อเจ้านี้ไงไหนลอง
Just six minutes until half time.
ยกแล้วมงดูดิยกมงไอ้เหี้ยกลายเป็นวอลเล่เฉยเลย
The shot. Absolutely
โหดจังอะฮาแลนด์น่ะ
Let's look at what made the difference here.
โอ้นี่ฮะจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมดูครับ ยกมาแล้วก็โอ้โหฮา
Lots of things. He did everything right here, in my opinion.
แลนด์ จะยิงแบบดื้อๆเลย
Here's the key moment again.
โอ้โหดื้อๆ เอาละบอลจะนี้ละลองเปิดมาหน่อยแล้วฮาแลนด์โขงลูกนี้ซ้ำอีก ทีไม่ได้
Save there, keeper does his best to stop it.
เฮ้ยแต่แม่งลูกเปิดมุมลูกอะไรอย่างนี้เนี่ยผมมองว่า ทำไมรู้สึกว่าได้เปรียบจากกับคนกับคนที่เป็นคนเปิดอะ หรือว่าเพราะฝั่งตรงข้ามมันเป็นแค่
Great support.
เอ ไอกากๆครับ
Three more minutes of stoppage time to play in this half.
ดูเดี๋ยวจ่ายมาต่อเดี๋ยว นี้ดูฮาแลนด์โอ้โหจะยิงไม่ได้ ครับ
Sees it, reads it, catches it, and holds on.
โดยรวมก็คือโดยรวมเกมมันก็ยังแบบว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับผมอ่าหลังจากที่เราเนี่ย
There are several options around.
ได้เล่น แล้วนะครับผมยังมีความแข็งๆอยู่นะ
Pick a pass, any.
ครับ แล้วคุณผู้ชมฮะเราเล่นแค่ครึ่งเดียวพอแล้วกันก็พอจะรู้แล้วนะครับผมว่าเป็นอะไรยังไงนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ leave match เลย เอาละคุณผู้ชมหลังจากที่เราเล่นกันมาครึ่งเกมนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผม gameplay โดยรวมก็ถือว่ายังมีความแข็งๆอยู่นะครับผมด้วยความที่ว่าเกมนี้คาดว่าน่าจะเป็นเกมฟรีนะครับผมก็เลยแบบว่าเอ่อพวก motion พวกอะไรก็อาจจะยังไม่ได้ดีมากแต่โดยรวมก็สามารถเล่นได้นะครับผมแล้วก็มีโหมดให้เล่นหลากหลายนะครับอันแรกก็จะเป็น rank นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนการเล่นทั่วไปครับผม Play Off มี friendly เล่นกับเพื่อนได้ด้วยแล้วก็ local match ก็คือเหมือนว่าสองจอยเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ My Club อันนี้นะครับผมก็จะเป็นการที่แบบว่าเราสามารถเอ่อจัดทีมของเราเองได้นะครับผมแล้วก็เอ่อมีการ training นะครับผมเอาทีมของเราลงไปฝึกนั่นเองนะครับ customization ได้นะครับเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับผมในส่วนของ Market ครับก็อันนี้ก็สรุปอีกทีครับจะเป็นการที่เราสามารถซื้อนักเตะได้พอเรามีเงินเรามีอะไรแล้วเราสามารถมาซื้อได้ดูโรนัลโดครับผม stat เก้าสิบโหดจัดโหดจัดรัสเซียครับผมแต่ว่าไม่มีตังค์โอเคครับคุณผู้ชมฮะเกมนี้เราก็ไว้กันเป็นที่ประมาณเท่านี้หลักๆ คือผมอยากจะให้มาดูกันที่ gameplay นั่นเองครับผมว่าจะเป็นประมาณไหนแต่โดยรวมเนี่ย gameplay ก็ถือว่าเออใช้ได้นะผมมองว่า ถึงจะยังมีความแข็งๆอยู่ ถึงจะยังแบบว่าแปลกๆอยู่นะครับผมแต่ก็เล่นได้เพลินๆดีนะครับผมสำหรับคนที่อยากแบบเล่นเกมฟรีแล้วก็แบบว่าจะว่าไงครับแบบว่าเล่นเกมฟรีแล้วก็แบบหาทีมสร้างทีมเหมือนเล่น Ultimate Team อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับเกมนี้นะครับผม UFL นะครับเกมของพี่โดนั่นเองนะครับที่ช่วยกันลงทุนสร้างด้วยเนาะนะครับโอเคฮะก็ก่อนจะจากกันไปรบกวนนะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปของช่อง SacrificeGamer ครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่part หน้าคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะครับ